เก้าวันในถ้ำมันมาแล้วเหรอวะแล้วแล้วทางออกของถ้ำมันอยู่ไหนวะ มีเห็ดด้วยเนี่ย เห็ดเห็ด โหแล้วกินแทนแครอทเหรออี อุบาท แล้วก็มีกิ่งไม้ด้วย ดูเหมือน ดูเหมือนเราต้อง กิ่งไม้เอาไปทำอะไรวะ เอาไป เอาไปทำอะไรไม่รู้แต่เอา เอาไว้ก่อน มา ขุดขุดเหมืองกัน เอาเอาไปเติม เอาไปเติมตรงกลางเว้ย มันมันจะมีเอ่มท่อท่อไฟอยู่อะ ปุ๊บ small backpack store เลย หลัง หลังจากนั้นไม่น่ามีอะไรแล้วนะ <laughs> ในเกมน่าจะมีแค่นี้แหละ แล้วก็มี monster เอ้ย เพื่อนเพื่อนเพื่อนมานี่มานี่ เฮ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเพื่อนเราเพื่อนเรา เฮ้ย เอ้า เพื่อนตายชิบไก่ เพื่อนเพื่อนตายเพื่อนตาย มันคนเออเดี๋ยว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 อย่าไปสู้กับ เรายังจะมี jump scare อีกเนาะ เฮ้ย เฮ้ยไอ้ไอ้คนป่าพวกนี้มันมาจากไหน ตบเลยตบเลย เฮ้ย อีคนป่ามา เพื่อนเราตายไปประมาณกี่คนแล้ววะหืม ตายไปสองคน เหลือสองคน จะไปสู้กันทำไมวะ เอ้ยช่วยด้วย ไอ้ มันตีไม่เข้าเลยเว้ย เพื่อนเองไหวปะ ไหวปะเนี่ย ไหวเปล่า พวกเองนี่ไหวเปล่า <laughs> ไม่น่าไหว อมดูเหมือนเพื่อนเราตายไปหมดแล้วแหละ เอากิ่งไม้ใส่เข้าไปเลย โอ้ไม่นะเพื่อนเอง เดี๋ยวไปหาอะไรก็ได้ที่มันชุบได้มาก่อน ไม่น่ามีนะ อุ้ยมีของด้วย มีอะไร สโต อันนี้ขาไก่เหรอ สโต เก็บทรัพยากรเบื้องต้น เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยงูจงอาง ที่งูในถ้ำลิฟมี มันมันลิฟยังไงอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่างูงูงู อย่าไปยุ่งกับงู มันจะให้ยังไงอะ ก่อนอาอาไปกินไป <laughs> เอาไปกิน ชุบยังไงอะเพื่อน เรา มันไม่มีที่ชุบด้วยซ้ำ เดี๋ยวหาที่ชุบให้นะเพื่อน อะไรเนี่ย ทำทำอะไร อม แล้วเพื่อนเราก็ทำที่ชั้นเก็บของ ทำเพื่ออะไรวะ เอา อันนี้มา เฮ้ยเก็บของได้เหรอ ก็ดีเลยดิแต่แต่มันไม่ได้ดีขนาดนั้นน่ะ นี้เก็บเก็บใส่สโต สโตสโต ให้เพื่อนทนไว้ก่อน ทนไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งออก ถ้าโอ้ย ตบเลยเฮ้ย มันดิ้นแรงนะเนี่ย โอ้ยอย่าไปยุ่งกับงูเลย เดี๋ยวเดี๋ยวกลายเป็นผีเฝ้าเฝ้าถ้ำ เลยเก่ามา ขุดเลย คือ คือเพื่อนมันก็โง่จัดไม่ไม่เข้ามาในในกองไฟ เฮ้ยในสองแล้วในสอง เออเลเวลสามแล้วเหรอ โอ้ยโอ้ยมันมาอีกแล้วดิโอ้ยไอไอไอมนุษย์คนป่าอุลาอุตัง ฆ่ามันเร็วฆ่ามัน เอ็งอย่าตายเอ็งอย่าตายหนีมาก่อน ชิบกายแล้วจะตาย โอ้ยจะตายอี โอ้ยโอ้ยหนี อย่าอย่าตายกันหมดอย่าอย่าตายอุ๊ย รีไวท์จะใช้ของแพงอ่ะเอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนอย่าตาย อย่าตายพี่ โอ้โห ดูเพื่อนดูเพื่อนเรา แล้วเราโดนงูกัดตายอุบาทจัด รอดไหมวะ โอ้ย ไปกลับล็อบบี้ไป กลับล็อบบี้กันเถอะ ทีมทีมเดิมทีมเดิมมาทีมเดิมเว้ยเราจะไม่ทิ้งทีมเดิมเด็ดขาด เอาแล้วไหนบอกทีมเดิม ว้าวมาหน้าล็อบบี้ ไอ้คุก นี่นี่นี่เราระหว่างระหว่างอยู่เอ้า อะไรอะไอไอแจ็คสมหวังมาเข้ามาเข้ามาเข้ามาอันนี้แบบนี้หาเพื่อนง่ายสุดละ มันมันหาเพื่อนโคตรง่าย แบบแบบง่ายง่ายกว่าของเอไอเกมจริงด้วยซ้ำอะว่า ง่ายจัดหาเพื่อนโคตรง่ายเลย เลื่อยเก่าขุดเลย ไอไอพวกเบคอนไอพวกซิกมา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 ช่วยกันสโตสโต เราว่านะทุกคนไอไอคนทำไอคนทำแมปเนี่ยมันน่ามันน่าจะเป็นใครสักคนที่เรา เป็นแคมป์เกมที่เราเคยเล่นแล้วนะ ไอมันเรียกว่าอะไรนะ อืม ไม่รู้ดิจำไม่ค่อยได้เฮ้ย เพื่อนเพื่อนขโมยโอ้ยขโมยเออ เอาไปใส่เอาไปใส่ เอา เอาเห็ดไปใส่เฉย เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรากินกินก่อนดีกว่า กินกินข้าวมา กินเห็ด เห็ดโคตรอร่อย แล้วก็มี กิ่งไม้เหมือนเดิม เอามาทำอะไรวะกิ่งไม้ ปึ๊บ เอาไปกินก่อน แล้วแล้วเอ็งจะอันสโตไอไออันอันสโตมันอะไรวะเนี่ย อันแก๊ปโอเคอีทอีทเลย ของโคตรเยอะ ใครใครใครออกนะ ขอให้เป็นเกย์ มา เราได้ยินเสียงอะไรสักอย่าง เสียงอะไรวะ อีผีมา โอเค โอเค มันมันกลัวแสง มันกลัวแสง คืน คืนแรก คืน คืนแรกๆมันมาได้ไงอ่ะ คือ โอ้ยมาแล้ว โอ้โอ้โอ้ ไอหน้าตูดจำไว้เองจะตาย โห เรียง เรียงกันเลย มา ช่วยกัน นี่จะไปตายกันเพื่ออะไรอ่ะ เองไม่รีบวิ่งเข้ากองไฟ ไอไอหน้าตูด อะไรวะเนี่ย เห็นมัน เฮ้ย เฮ้ย มันเข้ามาได้ไงวะ เหี้ย เข้ามาได้ไงวะ ตีมันเลย ตีมัน อืม อืม <laughs> ให้ตีฟรีเฉย ตีมันเลย เฮ้ย ชนะแล้ว เราไม่ได้ของเลย มี เฮ้ย อัน อันนี้มัน เฮ้ย อันนี้มันเรื่อยเรื่อยดีกว่านี่นา สวมใส่เลย ฮ่าฮ่าฮ่า น่าจะเป็นของเบคอนนะ เบคอนมัน มันชุบไงวะ ชุบไม่เป็น เดี๋ยว jump scare ใส่เลย สอง สาม สี่ ห้า หุ้ย แค่ห้าก็แตก โอเค ดีอยู่ ตอนนี้คนเล่นเหลือสามคน จากที่เรามากันประมาณ โคตรน้อย เพื่อนเอ็งเอ็งอยู่ไหนกันหมดวะ ห้ามตายนะเว้ย พวกเอ็งตายกันหมดเนี่ยเราเราไม่เหลือคนคนช่วยในการทำฟาร์ม ดูดิ <laughs> ยืนตาย เอ็งเอ็งเหมือนเอ็งเหมือนคนตายที่ไม่ใช่คนตายอ่ะ เอากิ่งไม้เล่นป่ะเพื่อนอ่ะ เอาเอาเลยกิ่งโอ้โห เราไปหาของกัน มีอะไรไหม แล้วมีคนขอแอดมา เฮ้ย มีหนู มีหนู เฮ้ยไอเราเราจะเป็น <laughs> มันจะมี มันจะมี โห มันจะมีเนื้ออยู่ คืนที่สอง มันไม่มีเวลาตอนเช้าหรอถามจริง มาแล้ว ชิบไก่ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บด้วยไอ้เหี้ยมันเข้ามาได้ไง แปลกๆเลย โอ๊ยแล้วแล้วคนแล้วคนป่ามันมาบุกอะไรเนี่ย โอ้ยโอ้ย โอเค ยังรอด แล้วเราจะกินหนูเว้ย หนูทอดไม่เพิ่มอะไรเลย เอไอหมาป่า ไอหมาป่ามันมันชอบโผล่มาทุกคืนอ่ะ มันน่าจะโผล่มาทุกคืนเลยนะ มีม้านั่งบันทึก เราจะเอาเชลฟ์ เพื่อนเองยังไม่ออกอีกเหรอ เพราะว่าเองควรออกนานแล้วนะ อีทเลยอีท เราเราต้องระวังจัดๆเลย เราเป็นคนหาทรัพยากร ส่วนไอ้พวกนั้นมันมันเป็นมัน มันเป็นเกย์ คือ คือพวก คือเองแบบเองเองหิวเองหิวถ่านขนาดนั้นเลยเหรอ แบบมันมันน่าจะกินถ่านเป็นชีวิตจิตใจมั้ง เดี๋ยวแล้วงูก็กระโดดใส่ด้วย เอาไปเผา มันมันไม่ค่อยช่วยเลยเลยเว้ย มันมันเหมือนเห็ดอ่ะ มันเอแอนะมันเหมือนเห็ดเลย มา ครั้งนี้เราจะไม่พลาดแน่นอน เราจะไม่โดน เราจะไม่โดนมันตีเว้ย ปึ๊บ อันนี้น่าจะตอนเช้าอยู่นะ นี่ไง day สาม ถ้าถ้ามันเป็น night นะ <laughs> มันเฮ้ยใครใครมันวัดเส้าหลินโอ้โห นั่งจักรยานอากาศ คน จักรยานอากาศ เพื่อนเหงาปะ เดี๋ยวหาของมาให้เล่นเพื่อน แล้วใครมันคราฟอะไรอ่ะ ไอ้ยาคราฟมาเพื่ออะไร ใครมันคราฟอะไรมา นี่มันคราฟอันนี้มา เอามันนั่งจักรยานอากาศทำเพื่อ มาดีมาดีงูงูงู เราจะเป็นคนแรกที่เอาเอาพวกสู้งู อุ้ย ดอกโอ้ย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  เสียงอะไรวะเนี่ยเฮ้ย มันมันมาอีกแล้วไอ้พวกนี้ โอ้ยโอ้ยอย่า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  ไอหมาป่าก็มา อย่าให้เพื่อนเราตายอย่าเรารักเพื่อนนะเว้ยรักเพื่อนรักเพื่อนเออ อืม แล้วมันเข้ามาในกองไฟได้ไง แล้วก็ เอ้ย เราว่าแล้วเอาเขาเอามาทำอะไรเอาเอา เอามาดัก เออเออโอเค แล้วนี่ก็ไม่ไม่ไปสักทีนะเออ เอาเพื่อนเราตาย โอ้โหเพื่อน มานะเราไม่เหลือคนคนช่วย